อัลลอฮุอัลลอฮุอัลลอฮุอัลลอฮ์อัลลอฮุอัลลอฮุอัล
محمد رسول الله.
ก็พี่น้องท่านได้กล่าวทักทายด้วยสลามสุนนะนะก็พี่น้องตอบไปแล้วแต่ท่านก็ได้หยิบยกอัลกุรอานในสุเราะห์อัลอัสรีและได้ถามว่าต้องขอขอบคุณต่อองค์อัลลอฮ์ ที่ได้ประทานเนียมัตอันล้ำค่าให้กับเราและพระองค์นั้นทรงมีพระคุณอย่างยิ่งต่อเรา
کوم سورت چې ما تلاوت کې په دې کې الله تعالی بیان دا قرآن پاک خلاصه ده تقریبا سورت العصر، او په دې کې اول الله تعالی دا ایمان ذکر کړی چې الله تعالی اول سړي ته ایمان نصیب کړي، پس د هغې نه چې هغه نیک عمل کوي او بل ته تلقین کوي د نیکۍ طرف ته او صبر نه کار اخلي. نو دا په موږ باندې الله تعالی احسان دی چې موږ ته الله تعالی ایمان نصیب کړی دی په داسې ماحول کې، په داسې ځای کې، ځکه چې داسې داسې کسان د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې وو. یاد محمد صلی الله علیه وسلم یې په غېږ کې لوی کړو، د هغه هره خبره به یې منله چې دا هره خبره رښتیا ده، خو بیا مو ته الله تعالی کلمه نصیب نه کړه. نو په دې باندې موږ الله تعالی ډېر شکر وباسو چې الله تعالی موږ ته کلمه نصیب کړې ده.
ก็พี่น้องสุเราะห์อัลอัสรีที่ท่านได้หยิบยกขึ้นมาอ้างเป็นตัวบท อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสรุปเรื่องทั้งหมด ข้อบัญญัติไว้ในสี่อย่างนี้นะ ในประการแรกก็คือว่าสิ่งที่สำคัญที่พวกท่านจะต้องครอบครองให้เป็นเจ้าของอันที่เข้มแข็งนั่นก็คืออีหม่านแล้วก็ประกอบคุณงามความดีไม่ใช่แค่อีหม่านอย่างเดียวคุณงามความดีแล้วก็ คือมีความ เตือนซึ่งกันและกันการเป็นอยู่ต้องเตือนและกันและการที่มีการขันติธรรมก็คือการอดทนต่อสู้ต่อปัจจัยชีพต่างๆที่มันเข้ามา และพี่น้องท่านได้กล่าวว่า ในยุคก่อนในยุคของท่านรอซูลนี่คำนี้ถามว่าคนเขาเข้าใจไหมเข้าใจแต่เขาไม่ได้รับ อัลลอฮ์ไม่ได้ให้มอบสิ่งเหล่านี้กับเขาแต่พี่น้องอยู่ในประเทศไทยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ ที่อันตรายมากค่อนข้างที่จะเป็นภัยต่อสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นแต่ด้วยความโปรดปรานของอัลลอฮ์อัลลอฮ์นั้นมีพระคุณกับเรามากมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับเรา
د کلمې لپاره د آدم علیه السلام نه وار تر محمد صلی الله علیه وسلم پورې څونه پیغمبران چې تېر شوي، ډېرې سختۍ ډېر تکلیفونه یې برداشت کړي دي، ډېر ډېر تکلیفونه تېر کړي دي، پیغمبران شهیدان کړي شوي دي، په ارو باندې ریبلي شوي دي، خو الله تعالی کلمې دنیا ته رسولې ده.
แต่พี่น้องกะลิมะตุตอยยิบะห์เนี่ยที่ได้ให้เรามานี่ตั้งแต่ท่านสมัยท่านนบีอาดัม ท่านแรกจนถึงนบีสุดท้ายท่านนบีมุฮัมมัดและท่านก็ทราบดีว่าผู้ที่ หยิบยกแบกกะลิมะห์เหล่านี้มาให้เขาถูกเข่นฆ่าถูกทำลายถูกต่อต้านนะถูกเลื่อยให้ขาดเป็นท่อนๆก็มันมีอยู่ในประวัติศาสตร์กับผู้ที่เอาสิ่งเหล่านี้มาให้
کلمه د کائنات روح دی، تر څو چې دا کلمه په دنیا باندې وي چې لا اله الا الله، تر هغې به دا دنیا آباد وي. د دې د مخه به کافرانو ته هم رزق ملاویږي، هر چا ته، ځناورو ته هم رزق ملاویږي، مرغو ته هم رزق ملاویږي. ځکه چې انسان کله ذکر کوي نو دا ټول مخلوقات د ده لپاره د وایي مغفرت کوي، ځکه چې د الله نوم د کائنات روح دی. کله چې د الله نوم د دنیا نه ختم شو، الله تعالی وایي ما سره د ما چې د وزر د دنیا قیمت نشته، زه به دا دنیا ختمه کړم.
กับพี่น้องกาลิมะห์เนี่ยที่เราอ่านกันทุกวันเนี่ยนะอาจจะเป็นถ้อยคำสั้นๆแต่มันมี ข้างในซ่อนอยู่เป็นมหาคลังมหาคลังท่านบอกว่ากาลิมะห์เนี่ยถ้าเอาโลกทั้งใบสรรพสิ่งทั้งหลายมาชั่งไว้ข้างหนึ่งแล้วเอากาลิมะห์เนี่ยน้ำหนักของกาลิมะห์นี่จะ หนักกว่า นะแล้วสิ่งต่างๆพี่น้องอยู่ในโลกที่มันกินอยู่อาศัยนกปลาอะไรต่างๆเนี่ยที่มันอยู่เนี่ยมันอยู่อันเนื่องจากว่าอัลลอฮ์ยังรักษาโลกโลกนี้ไว้อยู่และให้มันบริโภคอันมีกินมีเกียรติให้เสพสุขเหินเบินไปนู่นต่างๆอันเนื่องมาจากว่ากาลิมะของพระองค์นั้นถูกกล่าวอยู่บนโลกนี้เมื่อไรก็ตามที่กาลิมะนี้ไม่มีคนกล่าวแล้วค่าของมันโลกนี้ก็จะริสกีอัลลอฮ์ก็จะก็คือจะทำลายโลกนี้เมื่อกาลิมะนี้ไม่อยู่
د کلمې دعوت دپاره حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د ټولو پیغمبرانو و چې زیات تکلیفونه ما تېر کړي وو. حضرت ابراهیم علیه السلام په اور کې واچول شو. حضرت نوح علیه السلام ته به قوم دونه تکلیف ورکړ چې په کاڼو به وویشت وویشت، په کاڼو کې به ډوب شو. نهه نیم سوه کاله خپل قوم ته د کلمې تلقین ورکړ، خو چې هغوی انکار وکړ نو الله تعالی د ځمکې نه نیست نابود کړو، ختم یې کړو.
แล้วก็กาลิมะห์เนี่ยที่เรากล่าวกันนี่ท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามท่านอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเมื่อเอามากาลิมะห์นี้มา present มาเสนอต่อปวงชนประชาชาติ เขาก็ทำยังไงเขาเอาอิบราฮิมโยนเข้ากองไฟและนูฮ์อะลัยฮิสสลามเก้าร้อยห้าสิบปีเมื่อเอากาลิมะห์เผยแพร่เชิญชวนบุคคลเขาปาก้อนหินขึ้นมาจนนูฮ์อะลัยฮิสสลามนั้นจมในก้อนหินที่เขาปาขึ้นมาใส่
موږ پسې ډېر څنګه ډېره سخته زندګي را روانه ده، موږ باندې بوډاتوب را روان دی، موږ باندې د قبر زندګي را روانه ده. د قبر ډېره لویه زندګي ده. آدم آدم علیه السلام نه واله تر اوسه پورې خلک په قبرونو کې پراته دي، څوک په ډېر سختۍ کې دي، څوک په خوشحالۍ کې دي، په دې انتظار دي چې قیامت په کله راځي. نو دغه زندګۍ لپاره تیاري کول دي.
ครับพี่น้องชีวิตที่เรากำลังใช้อยู่ เนี่ยเบื้องหลังเลยหลังเหล่านี้มันจะมีชีวิตที่ตามมาก็คือความป่วยไข้ความแก่ความชราความตายการชีวิตในในโกโบร และตั้งแต่ก่อนหน้าเราก็มีมนุษย์ที่ตายมาแล้วจากท่านนบีอาดัมจนถึงวันนี้เขาอยู่ในกุโบร์นานสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่มีใครแล้วอันนี้มันก็จะมาประสบกับเราดังนั้นเราก็ต้องช่วยทำยังไงว่าวิกฤตข้างหน้าของเราให้มันปลอดภัยอย่าให้มันโดนสิ่งเหล่านี้
د دې نه پس بیا د قیامت ورځ را روانه چې ډېره سختۍ او ډېره تکلیف ورځ ده، پنځوس زره کاله ده. نور په دې وخت کې د ځمکې نه یو یو کروړ کیلومتر لرې دی. په دغه ورځ باندې شپاړس میلو ته راشي، دوه نیم کروړه فارنهایټ ګرمي ولي، ډېره سختۍ او ډېره تکلیف ورځ په موږ باندې را روانه ده. هغه ورځ یې تیاري کول دي.
ก็พี่น้องเป็นความเชื่อที่มันผูกมัดแน่นอยู่กับเราว่าเหตุการณ์ที่กิยามะฮ์นี่มันจะเกิดขึ้นนะแต่ดวงอาทิตย์ที่ใหญ่โตมโหฬารวันนี้มันไกลจากเราประมาณล้านล้านไมล์ แต่เมื่อใกล้กิยามะฮ์มันแค่ลงมาแค่สิบหกไมล์เองนะแล้วก็ความร้อนที่จะเผาให้ทุกอย่างให้ไหม้เกรียมเหตุวิกฤตการณ์ต่างๆเหล่านี้พี่น้องมันกำลังเกิดขึ้นอยู่ข้างหน้านะเราจะต้องเจอมันเพราะเป็นสัญญาของอัลลอฮ์และรอซูลที่เก็บไว้ในกุรอาน ดังนั้นพี่น้องเราจะต้องแก้ไขวิกฤตตรงนี้จากชีวิตของเราวันนี้เลยนะเราจะเจอวันหน้าเราไม่มีทางแก้แล้ว
قیامت پر ورځ به الله تعالی ډېر غوسه وي او ځان ته به د غضب نوم اخلي. الله تعالی یو سک یو کم سل نومونه دي، یو نوم پکې د غضب دی، باقي ټول د رحم نومونه دي. ځان ته به د غضب نوم اخلي او ډېر زیات به غوسه وي او هر سړی به یریږي، څوک به الله ته نشي مخامخ کېدی، خلک به ډېر تکلیف کې وي او خلک به آدم علیه السلام پسې لاړ شي، بیا نوح علیه السلام پسې، داسې موسی علیه السلام پسې، عیسی علیه السلام پسې، اخره کې به پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته راشي او هغه ته به ووایي چې الله ته ووایي چې موږ سره حساب کتاب شروع کړي. نو هغوی به ټول ورته انکار وکړي، ځکه چې پیغمبران وایي چې الله تعالی غوسه دی، خو چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته راشي هغه به الله تعالی ته په سجده باندې پرېږدي، الله نه به وغواړي، الله به ورته چې مه خفه کړې محمد، زه خپل قوم سره حساب کتاب ته تیار یم.
และพี่น้องวิกฤตการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในเกียรติพี่น้องลองดูในคัมภีร์กุรอานได้แถลงเรื่องนี้เอาไว้มากมาย นะมันจะเกิดวิกฤตการณ์ที่ใหญ่ใหญ่มากใหญ่โตมากแล้วก็ทุกคนเนี่ยทุกนบีก็ เมื่อคนไปหาบรรดาอัมบิยะห์เนี่ยเพราะเป็นตัวแทนของอัลลอฮ์ในโลกนี้ เขาเองก็บอกว่าฉันไม่ไหวฉันตัวเองฉันก็มีความเป็นห่วงตัวฉันอ่าสุดท้ายก็ไปหาท่านนบีนบีอาดัมสุดท้ายมาหาท่านนบีมุฮัมมัด แล้วก็เมื่อหามาหาท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยท่านก็จะกราบลง กราบลงและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบรับในการขอขอร้องคำขอร้องของท่านแต่บรรดานบีอื่นเขากลัวหมดนี่คือวิธีการที่เราต้องเจอข้างหน้า
او بیا حساب کتاب حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د امت شروع شوي، شروع شي، ځکه دا امت د ټول نه وروسته راغلی او دی به ټول نه مخکې جنت ته ځي. نو حساب کتاب ته به څوک تیار وي؟ بیا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته به حضرت محمد صلی الله علیه وسلم حکم وکړي چې ور مخامخ شه، چې تا نه حساب کتاب شروع کړي. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه الله تعالی ته مخامخ شي، د الله تعالی هغه ټوله غوسه هغه به په سړه شي، هغه ټوله غوسه به سړه شي او الله تعالی به په تواضع وکړي چې مه یېرېږه صدیقه، زه رحمان یم، زه رحیم یم، زه کریم یم، مه یېرېږه، را مخامخ شه او په جنت په کومه دروازه چې داخلېدی شي داخل شه.
ครับพี่น้องวิธีการที่มันเกิดขึ้นนี่มันก็หลนมันเกินที่จะอธิบายจะถอยแต่ถอดภาพตรงนั้นมาอธิบายเข้าใจนี่มันคงยากพี่น้อง แต่วิธีการมันใหญ่หลวงและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีคุณลักษณะตั้งเก้าสิบเก้าพระนามที่กุรอานกล่าวถึงแต่ในลักษณะคุณนามหนึ่งซึ่งมีความคริ้วโกรธมาก นะและพร้อมวิธีการและพระองค์ทรงไม่มีใครที่เข้ามาต่อแยพูดจากับพระองค์ได้ยกเว้นคนที่พระองค์อนุญาตเท่านั้นในขณะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิเป็นนบีสุดท้ายเป็นนบีที่เรารักมากยิ่งไปกว่าสรรพสิ่งทั้งหลาย ก็จะเชิญซิดดีกท่านอบูบักรนั้นมานะท่านอบูบักรนั้นก็ถูกนำเสนอขึ้นมาอัลลอฮ์บอกโอ้ซิดดีกนะเจ้าไม่ต้องกลัวหรอกเพราะเจ้าได้ประพฤติตนอย่างเรียบร้อยมาก่อนหน้านี้แล้วนะฉันคือรอฮีมฉันคือเราะห์มานฉันคือเป็นผู้ทรงเมตตาต่อเจ้านะวันนี้ฉันจะ มีสะท้อนกลับมากับเจ้าในทางที่ดีงามนี่คือวิถีพี่น้องที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า
د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د امتي په وجه په ټوله دنیا باندې اسانه شي. او د دغه خوږ پیغمبر دون دین چې کوم دی دا ټوله دنیا ته رسول دي، په ټوله دنیا کې خپرول دي، او موږ یې بهترین امت په دې وجه ویلي دي چې دې دې به خلکو ته الله تعالی پیغام ورکوي، دی به خلکو ته د الله تعالی دین رسوي. نو په دې وجه موږ ته بهترین امت ویلي دي. اوس زموږ او ستاسو دا ذمهواري ده چې موږ د الله دین ټوله دنیا ته ورسو، ځکه په دنیا کې دوه ارب مخلوقات دي، دوه نیم ارب پکې انسانان دي، دوه نیم ارب پکې مسلمانان دي، باقي ټول کافران دي. دې ټول کلمو ته چې ټول د دوزخ د اور نه بچ کول دي.
ครับพี่น้องและเราเป็นหน้าที่ที่เราเป็นประชาชาติ ถูกตราฉายาให้ว่าพวกท่านเป็นประชาชาติที่ประเสริฐเลิศยิ่งและพี่น้องสังคมรอบข้างเราตัวเราเองเรามีความลึกตื้นในศาสนาแค่ไหนเราดูกระจกเราส่องตัวเราก็เราก็ตีความแปลได้แล้วว่าเราอ่อนแอหรือว่าแข็งแรง และยิ่งไปกว่าในโลกนี้มีคนอาศัยอยู่หลายพันล้านคนนะหลายคนก็พี่น้องเขาอยู่ในสถานภาพที่ไม่ได้รู้จักอัลลอฮ์ไม่รู้จักรอซูลไม่รู้จักอะไร และมันเป็นหน้าที่ของเราพี่น้องที่เราถูกอุบัติขึ้นมาให้ทำหน้าที่ภารกิจอันนี้ว่าเรานั้นปฏิบัติ แล้วก็เชิญคนอื่นปฏิบัติด้วยนะเราเรียกร้องมาหาตัวเราเราเรียกร้องคนอื่นได้ ทำให้เรานี่หน้าที่ของนบีนี่นะภารกิจอันนี้ถูกมอบหมายกับพวกเราทุกคนในโลกนี้ที่จะต้องขึ้นมาทำงานตรงนี้คือว่าปฏิบัติแล้วก็เรียกร้องคนอื่นมาสู่การปฏิบัติด้วย
دې لپاره ان شاء الله زما اراده ده او تاسو ټول اراده وکړئ چې د الله تعالی دین به ټوله دنیا ته رسو. وایي چې دوه وروڼه دي، یو ورور چې کوم دی ټوله دنیا چې په کوم باندې نور لګي، دا ټوله دنیا د الله په نوم باندې ورکړه، او بل ورور یو کس مسلمان کړ، د هغه کوم کس چې مسلمان کړ د هغه ثواب دی د هغه بل کس نه بل ورور نه ډېر زیات دی.
ครับพี่น้องมันเป็นภารกิจที่เราหนีไม่พ้นเราหาหลักฐานโกยหลักฐานกอบหลักฐานมาอ้างแต่มันก็หนีไม่พ้นเพราะภารกิจนี้อัลลอฮฺตราไว้แล้ว นะแล้วก็พี่น้องท่านบอกว่าเป็นภารกิจที่เราจะต้องร่วมกันปฏิบัติตามสภาพแต่ละคนนะคนนี้มีความล้าแบบนี้ก็ทำไปแค่นั้น ท่านบอกว่าสมมติมีพี่น้องสองคนคนเขามีทรัพย์สินมากมาย แล้วก็จ่ายทรัพย์สินนี้ไปในวิถีทางของอัลลอฮ์หมด และอีกน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาใช้เวลาทั้งหมดเชิญชวนมนุษย์ไปทำความรู้จักอัลลอฮ์เขาบอกผลบุญของคนที่สองคนน้องจะมากกว่าเพราะเขาอยู่ในหน้าที่อีกคนเขาไม่ได้อยู่หน้าที่เดียวอันนั้นก็เป็นหน้าที่แต่เป็นหน้าที่สำรองดังนั้นพี่น้องวันนี้ถึงเวลาแล้วเราก็พยายามเอาทิศตัวของเรามาสู่วงการเรียกร้องเข้ากลุ่มนะก็เชิญชวนพี่น้องไปสู่ปฏิบัติคุณงามความดี
نو دې لپاره به څوک څوک تیار وي چې د الله دین ټوله دنیا ته ورسوي؟ دې لپاره به څوک څوک تیار وي؟
เขาบอกว่าในในในโอกาสนี้มีท่านใดบ้างที่จะพร้อม